สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงกันสักนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยเราเชื่อว่าความสำคัญที่สุดคือเรื่องผิวนะคะ แล้วก็ทุกคนคงให้ความสำคัญในการดูแลตัวเองนะคะ บีก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญมากๆเลยกับเรื่องของผิวนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองมาแบบตั้งแต่แบบอายุยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็เคล็ดลับตัวหนึ่งเลยก็คือบีใช้ Perfect Radiance เนี่ยมาต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ยมากกว่า สิบ ปีนะคะ ก็บอกเลยว่าเขามีบทพิสูจน์ซึ่งเราเนี่ยได้ผลลัพธ์เนี่ยจริงๆอยู่แล้วกับตัวเราเองนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าอายุมันล่วงเลยมาจนเลขสี่กว่าๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าเรื่องผิวคงไม่ใช่เรื่องเอ่อปัญหาเดียวของผู้หญิงนะคะสำหรับบีเลยเนี่ยปัญหาที่หลายๆคนไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนบีไหมเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะมีปัญหาข้างในที่บางทีบอกใครก็ไม่เข้าใจนะคะบีเองก็จะมีปัญหาเรื่องของความไม่สบายตัวปวดตัวปวดข้อนะคะแล้วก็นอนหลับยากมากตอนนี้แล้วถ้าตื่นแล้วตื่นเลยเนี่ยทรมานสุดๆนะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาของรอบเดือนที่แบบบีคิดว่าคงเริ่มมาน้อยแล้วล่ะนะคะแล้วก็จริงๆปรึกษาคุณหมอแล้วด้วยเนี่ยก็อยู่ในภาวะฮอร์โมนที่เริ่มสวิงแล้วนะคะก็พอ Perfect Radiance เนี่ยออกผลวิจัยใหม่ขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกแบบเราดีใจมากเลยเพราะว่าเราอยู่กับเขามานานแล้วเราคิดว่าเราคงอยู่ต่อไปนะคะแต่ว่าสำหรับบีเลยในช่วงวัย สี่สิบ กว่าเนี่ยก็คงต้องเลือกใช้ Perfect Radiance ตัวใหม่เนี่ยในสูตรที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือปกติถ้าทานหนึ่ง อ่า สอง สองเม็ดหรือสี่เม็ดเนี่ยบีจะลองอ่าปรับโดสมาเป็นที่หกเม็ดนะคะเพื่อให้ตรงกับผลของวิจัยแล้วก็จะดูเรื่องของภาวะสมดุลฮอร์โมนจากข้างในเนี่ยว่ามันช่วยได้จริงไหมนะคะแต่ก็เชื่อมั่นนะคะว่า Perfect Radiance เนี่ยสามารถที่จะเป็นเพื่อนของคุณสาวๆได้ในทุกช่วงวัยจริงๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะโฉมใหม่สวัสดีค่ะ